บอกว่ามีรายงานข่าวใน BBC ที่เป็นภาษาสิงหลของศรีลังกา ได้รายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าอาวาส
ค่ะ
วัดแห่งนี้ให้สัมภาษณ์ว่า ได้อนุญาตให้ประเทศไทยพาศักดิ์สุรินทร์หรือว่ามุทุราชาเนี่ยกลับไปรักษา แล้วก็ทางประเทศไทยเนี่ยอันนี้ท่านให้สัมภาษณ์ไว้นะ ทางประเทศไทยเนี่ยก็ให้สัญญาว่าถ้ารักษาเสร็จแล้วเนี่ยจะส่งกลับมาที่ศรีลังกา และค่าใช้จ่ายในการส่งกลับมาเนี่ยทางประเทศไทยจะเป็นผู้ออก อันนี้ตาอ่านจาก สำนักข่าว BBC ที่เขาแปลเป็นภาษาไทย
ใช่
เรื่องเนี้ยพอเราฟังแล้วเราก็บอกเอ้ยยังไงอะ
มันไม่สบายใจไง
ไม่สบายใจพี่นาเคลียร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
คือจริงๆเนี่ยเรื่องนี้นะคะจบแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ต้องกังวลอีกแล้วตั้งแต่
อืมอืม
มีพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่แผ่มาถึงพ่อมธุพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเราอะนะคะที่พระองค์ทรงพระเมตตาอย่างยิ่งรับ
อ่า อ่า
พลายศักดิ์สุรินทร์ของเราอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระบารมีปกเกล้าเรื่องส่งพลายศักดิ์สุรินทร์กลับคืนไม่ต้องพูดถึงอีกแล้วนะคะจบตรงนี้เลยค่ะอันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่ไม่ทรงมองข้ามชีวิตใดๆเลยอะค่ะ
อ๋อ เออใช่ อื ม อื ม
โอ้ยทรงพระ
อ๋อ
อันนี้เป็นที่ปลื้มปิติของ
เจริญ
คนไทยทุกคนที่รักพระพลายอะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดอีกแล้วเรื่องการส่งศักดิ์สุรินทร์กลับศรี
อ๋อ
ก็คือจบ
ลังกาแล้วจริงๆเนี่ย
อืมอืม
ก็ต้องเข้าใจพระท่านนิดหนึ่งนะคะว่าในศรีลังกามันก็มีการเมืองนะคะพระท่านก็โดนโจมตีอยู่เยอะท่านก็คงต้องพูดประมาณนั้นแต่ก็อย่างที่เรียนนะคะเรื่องนี้จบแล้วนะคะ
อืม อื
พระมหากรุณาธิคุณแผ่มาแล้วค่ะ
ม ค่ะ